มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่วัดพระธาตุจอมทองนะครับพี่น้อง อยู่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ วัดพระธาตุจอมทองนะครับ พระธาตุศรีจอมทองวรวิหารนะครับ
ก็ยอบก็ยอบได้ตำรวจจอมต้องมีขี้หมายครับ
ครับ
ยอบกระมูแบบขี้ไปเยี่ยวอะไรกัน
ตรงนี้เข้ามาสิเป็นวัดพระธาตุจอมทองนะครับพี่น้อง วัดพระธาตุจอมทองอยู่อำเภอจอมทองครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้อง เป็นวัดพระธาตุ วัด พระธาตุศรีจอมทองวรวิหารนะครับพี่น้อง ประดิษฐานอยู่ที่ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ โอ้ช่วงนี้ก็กำลังบูรณะนะครับพี่น้อง บูรณะพระธาตุนะครับ เข้ามาบริเวณองค์พระธาตุนะครับ บริเวณภายในวัดนะ ด้านขวามือขององค์พระธาตุนะครับ เข้ามาภายในบริเวณวัดนะครับก็สิมีพระวิหารเนาะ พระวิหารครับพี่น้อง ช่วงนี้องค์พระธาตุจอมทองก็กำลัง บูรณะนะครับ มื้อนี้ผมมาในวันที่ 19เนาะครับพี่น้อง วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ครับ ด้านหลังองค์พระธาตุสิเป็นพระอุโบสถเนาะ พระอุโบสถหรือวิหารนะครับพี่น้อง เป็นพระวิหารเนาะ ด้านหลังขององค์พระธาตุ ศรีจอมทองนะครับพี่น้อง ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระธาตุจอมทองเนาะ พระธาตุจอมทองอำเภอ จอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตรงนี้จะเป็นพระอุโบสถหรือพระวิหาร ประจำวัด พระธาตุจอมทองนะครับพี่น้อง นี่เข้ามาในบริเวณพระวิหารนะครับ หรือพระอุโบสถ วัดพระธาตุจอมทองนะครับ เป็น พระประธานภายในอุโบสถสวยงามมากครับพี่น้อง เปิดให้ญาติโยมสักการะบูชา ทุกวันนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นวันปกตินะครับพี่น้อง จะมีญาติโยมเข้ามาสักการะบูชาตามปกตินะครับ ภายนอกพระอุโบสถของพระธาตุศรีจอมทองนะครับ วรวิหารนะครับ อยู่วัดพระธาตุจอมทอง ช่วงนี้องค์พระธาตุก็กำลังบูรณะนะครับพี่น้อง ในปี 2567 นะครับ ถ่ายบรรยากาศภายในวัดให้พี่น้องได้รับชมนะครับ นี่เป็นบริเวณภายในวัดนะครับ มื้อนี้เป็นวันปกติเนาะครับพี่น้อง ก็สิมีญาติโยมเข้ามาสักการะบูชา ภายในพระอุโบสถเป็นปกตินะครับ ช่วงนี้องค์พระธาตุก็กำลังบูรณะนะครับ บูรณะนะครับ ปรับปรุงนะครับ องค์พระธาตุ นี่สิเป็นบริเวณภายในวัดนะครับ ต้นศรีมหาโพธิ์ประจำวัดนะ